สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เรื่องราวการทำนายทายทักดวงรายเดือน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่สองของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ เข้าสู่เดือนสองแล้วเผลอแป๊บเดียวนะคะ ใครไม่เริ่มทำอะไรเดี๋ยวจะช้าเกินไปนะคะ มาเช็คดวงกับราศีรับทรัพย์ในช่วงของเดือนสอง สองเด้งกันดีกว่านะคะ ว่าในปีนักเขาเรียกปีราศีของคุณสิ ไม่ใช่ปีนักษัตริย์นะคะ ในปีราศีของคุณนั้นมีเกณฑ์พบเจอเรื่องราวอะไร และเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนสอง ซุปเปอร์เด้ง สองเด้งแบบนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราร้อยเรียงไปตั้งแต่ราศีมังกรไปจนสิ้นสุดราศีธนูกันเลยนะคะ แล้วก็แยกคลิปให้เรียบร้อยรวมถึงการทำนายทายทักนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้นำดวงของใครมาผูกสัมพันธ์แล้วมาตั้งดวง ดังนั้นมีโอกาสที่จะสมพงษ์สัมพันธ์และฟังเพื่อเป็นแนวทาง สิ่งดีๆรับไว้อะไรไม่ใช่ก็ฟังไว้เพื่อป้องกันตัวเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ดวงการงานภาพรวมนะ แล้วก็มาการงานค่ะ การเงินนะ ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ และเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของคุณด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาฟังเรื่องราวในดวงของภาพรวมคุณกันดีกว่า ส่วนคนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาราศีกรกฎ ฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนสองค่ะ มีสิ่งดีๆมากมายค่ะ กับชาวราศีกรกฎในเรื่องราวของ การศึกษา ถ้าคุณอยากลงเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาต่างประเทศ หรือใครทำงาน หรือใครอยากสมัครงาน หรือใครอยากไปต่างประเทศ ดีมากๆค่ะ เขาเรียกว่าดวงอ่ะมันไกลไปไกลเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่แล้วดี ทีนี้เรามาเจาะกันภาพรวมเลยนะคะว่า ในช่วงเวลานี้ถ้าเรา ไปสมัครงานแล้วเราใช้ภาษาเป็นหลัก มีโอกาสที่จะได้งานไหม โอ้โห ช่วงนี้ดีนะคะ บางทีคุณทำงานเป็นล่ามแล้วคุณอาจจะได้เป็นไกด์ด้วย หรือไปสอบหรือไปเรียนเพิ่มเติมก็จะต่อยอดขยายได้มากๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เรามาเจาะในภาพรวมดวงการงานกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ในส่วนของการงานนั้นก็จะมีเรื่องให้คุณน่ะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ในช่วงของเดือนนี้การเดินทางจะมากขึ้นด้วยทั้งทางไกลและทางไกล ทางไกลและใกล้เลยนะคะ แหมพูดแล้วสับสนนะคะ และการต่อสู้แข่งขันก็ค่อนข้างรุนแรง การแข่งขันไม่ว่าคุณจะเป็นการสอบ การแข่งขัน การช่วงชิงนะ การ การไปลงแข่ง ล่ารางวัลอะไรก็ตามนะล่าเกียรติบัตรเกียรติบัตรอะไรก็ตามหรือการแม้กระทั่งลงแข่งในลงแข่งขันในสื่อทีวีหรือแม้กระทั่งการสอบการแข่งขันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะฟิตหรือว่าเตรียมความพร้อมหรืออาจจะลงสนามสอบเลยก็ว่าได้นะคะทีนี้ ดวงงานมันก็ไม่ได้จำกัดที่เรื่องการศึกษาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะดังนั้นถ้าคุณจะก้าวไปไกลไปให้สุดคุณจะต้องลงลงแข่งไม่ว่าคุณจะอยู่ในการแข่งกีฬาการแข่ง ทำอาหารการแข่งร้องเพลงการสอบแข่งขันคุณลงไปเลยค่ะเพราะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะดวงที่คุณดีมากๆแต่พอผู้ทำนายทักว่าดีมากๆคุณก็ไปทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความพร้อมอันนี้เขาเรียกว่าไม่อุ้มชูดวงตัวเองไม่พัฒนาดวงตัวเองจะไปคว้าความสำเร็จโดยที่ตัวเองเนี่ยเป็นโอ้โหเขาเรียกว่าน้ำไม่ถึงไม่ถึงมีน้ำแค่ก้นแก้วจะไปสู้อะไรกับเขาคุณ จังหวะที่ดวงดีแสดงว่าคุณจะต้องสร้างความพร้อมมาให้เต็มเปี่ยมพอดวงดีมันก็จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จคูณสองซุปเปอร์เด้งค่ะเหมือนคนนะคะดวงดีมากๆเลยแต่นอนรอดวงค่ะเกาพุงไปวันๆสุดท้ายมันดีนะแต่มันได้มาน้อยมันดีที่สุดแล้วแหละสำหรับคนที่ไม่พยายามนะคะอ่ะ เราไปต่อนะคะทีนี้ส่วนเรื่องของงานประจำนะคะมักจะได้รับมอบหมายเรื่องสำคัญอยู่ได้ไม่ขาดเลยนะต้องทำงานในเชิงเขาเรียกว่ากระตือรือร้นหรือว่ารุกมากขึ้นนะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางเจรจานอกสถานที่ด้วยนะคะการที่จะหาเวลาพักผ่อนช่วงนี้นะคะเป็นไปได้ยากมากๆเพราะจะถูก ให้คุณมาทำงานมีความคาดหวังอยู่เสมอตัวของคุณเองนะคะบางทีว่างเกินไปก็ไม่เอาอ่ะคุณจะไปหาแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างเสริมความรู้ให้กับตัวเองตลอดเวลาบางคนก็จะไปเรียนภาษาหรือสอบภาษาเพื่อวัดระดับตัวเองก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นประสบความสำเร็จดีด้วยนะคะส่วนใครก็ตามที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีปัญหาจุกจิกนะคะหน้างานอยู่เสมอนะคะแต่คุณเอาอยู่คุณรับมือได้ปัญหาส่วนใหญ่ไม่เกินความสามารถค่ะในเรื่องของบริวารลูกจ้างลูกน้องก็แหมไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณใจร้อนเกินไปด้วยนะคะต้องอยู่ร่วมกันอยู่แล้วยังไงก็ลองประชุมกันบ่อยๆช่วงนี้พอมันมีอะไรแข่งขันมันก็จะเกิดความกดดันในทีมนะคะถ้าคุณเป็นเซลล์ก็จะเกิดความกดดันว่าเออจะต้องหายอดมันก็กลายเป็นว่าอึดอัดไปหมดเลยนะคะต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะในเรื่องของ เอ่อภาพรวมนะคะสำหรับคนที่ทำงานด้านความคิดสร้างสรรค์นะมีสัญญาณที่ดีไม่น้อยเลยนะคะคนที่ใช้จินตนาการนักเขียนนักแต่งเพลงนักเขียนนิยายหรือพวกโปรดิวเซอร์หรือคนที่ออกแบบวางแผนการตลาดหรือวางพล็อตต่างๆแม่แนวความคิดสร้างสรรค์สถาปัตย์วาดรูปศิลปินไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ อืม ปกติแล้วต้องยอมรับนะ คนราศีกรกฎเป็นคนที่มีความฉลาด มีไหวพริบนะคะ มีความคาดการณ์อะไรได้ และมักจะเป็นคนวางแผน และสร้างแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม เสมอ อย่างแม่นยำด้วย บางครั้งเนี่ยคุณก็อาจจะคาดเดาเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยประสบการณ์ชีวิตละค่ะ แหม แล้วมันก็ถูกแบบไม่น่าเชื่อซะด้วยนะคะ เซนส์ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถึงได้บอกว่าบางที บางคนน่ะ การแข่งขันก็มีผล การขอพร การดลบันดาล อ้าวไม่เชื่อไม่เป็นไร ไม่ต้องทำก็ได้ เคยมีไหม เก่งแทบตายอ่ะ แต่วันจะไปสอบอ่ะ ดันป่วย เออ หรือกำลังจะไปสอบ แต่ว่าขับรถหลง อ้าว มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่าง ด้วยนะ เพราะฉะนั้นไหนๆจะสอบแล้วนะ ครั้งหนึ่งจะสอบก็เอาทุกทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขอพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวะดวงดีๆ ก็ขอทุกอย่างอะ เอาทุกทางค่ะนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบสถานการณ์ใหม่ๆ มีเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดจุดหักเหของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในดวงของการงานนะคะ แต่ไม่ว่าจะมีความยุ่งยากอย่างไรนะคะ ในช่วงของเบื้องต้นสุดท้าย คุณก็จะได้จุดคลี่คลาย แล้วก็ได้ทางออกอย่างไม่น่าเชื่อ เซนส์ดีนะ พลังงานดีนะ ในช่วงนี้นะคะ ทีนี้จะบอกลักษณะอาชีพนะคะ ที่เด่นๆนะคะ แต่ทุกอาชีพเด่นหมดละค่ะ แต่ว่าคลิปนี้มันสั้น อาจจะบอกได้ไม่มาก คุณลองดูซิว่าลักษณะนี้ตรงกับที่คุณทำอยู่หรือเปล่า รับผิดชอบอยู่หรือเปล่า ถ้าตรงแสดงว่าจังหวะดีในเดือนนี้มากๆนะคะ คนที่สายการแข่งขันทั้งหมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องปิดตัวเองไว้ที่การเรียนรู้หรือการทำงานเลื่อนขั้น เป็นการสอบทุกรูปแบบ การแข่งขันขึ้นเวทีได้ทุกรูปแบบ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ ดังนั้นคนที่ทำอาชีพในเรื่องของการเขาเรียกว่าเอ่อสอน อ่า สอน ติวเตอร์ นะคะ เป็นเทรนเนอร์ ผู้สอนทั้งหมดนะคะ บางทีชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นเทรนเนอร์เองแล้วสอนให้คนที่มาเรียนกับตัวเองประสบความสำเร็จด้วย ดังนั้น คนที่อยู่กับการแข่งขันสายการแข่งขัน คุณอาจจะอยู่ในสายการแข่งขัน หรือคุณอาจจะอยู่ในสายของผู้สอนการแข่งขัน ผู้ติวเตอร์จะมีรายได้ มีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์การเดินทาง มีรายได้มากขึ้นนะคะ หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำการเรียนต่อในต่างแดน ไกด์ทัวร์ คนใช้ภาษา ล่าม การแปลหนังสือ การแปลซีรีส์นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว worldwide ค่ะ เป็นภาษาต่างประเทศนะ ใครที่เก่งด้านนี้จะ โอ้โห เขาเรียกจะมีรายได้เกิดขึ้นมากมาย เน้นใช้ภาษาด้วย เน้นไปแข่งต่างประเทศ เน้นการเรียนการสอบชิงทุนนะ อยากจะบอกว่าคนที่ทำอาชีพเหล่านี้ ดูแลโครงการการแข่งขันจัดประกวดนะ ก็จะพลอยมีชื่อเสียงมีเงินมีรายได้ ถึงได้บอกเป็นลักษณะนะลักษณะ หรือตัวคุณเองอะส่งเด็กแข่งขัน แล้วได้เงินมามีการแบ่ง อ่า เนี่ยเหมือนส่งสาวงามขึ้นประกวดนะ เออ เทพีต่างๆเนี่ย คุณก็ชนะปุ๊บคุณก็อาจจะมีส่วนแบ่งตรงนี้ สร้างชื่อเสียง สายเครื่องสำอางเอ่ยที่ไปแข่งแต่งหน้าหรือใช้เครื่องสำอางอะไร เจ้าของแบรนด์ก็จะพลอยติดชื่อเสียงไปด้วยถ้าคนใช้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเป็นผลพลอยได้หมดเลยนะ สื่อโฆษณาที่ประสบความสำเร็จค่ะ อีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งคือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับดนตรีศิลปิน นักร้องนะคะ นักประพันธ์เพลง นักเขียนโน้ต นักแต่งโน้ต ครูสอนดนตรีจะไปในทิศทางที่ดี มีคนมาหัดมาเรียนนะคะ มาร้องนะคะ เครื่องดนตรี ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์ก็จะมีคนมาลงเรียนได้ค่าคอร์สกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นสายศิลปินสายดนตรีคนทำงานแวดวงนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะ ต่างประเทศประสบความสำเร็จ การแข่งขันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ สร้างรายได้นะคะ อีกอาชีพหนึ่งค่ะ อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอยู่กับเครื่องบิน แต่ไม่ได้ขับเครื่องบินนะคะ ไม่ใช่สจ๊วต ไม่ใช่แอร์ แต่เป็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ทำในส่วนของการวางเส้นทางอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรอะไรที่ดูเกี่ยวกับเส้นทาง การบิน เส้นทางเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมทั้งหมดนะ ใครสายนี้สายอาชีพนี้ทำงานตรงนี้ค้าขายกับพวกนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ คนที่ทำอาชีพนี้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง คือกลุ่มพนักงานเป็นสายช่าง สายวิศวะ สายเทคนิคที่ดูแลเกี่ยวกับภาคพื้นของสนามบิน ภาคพื้นเกี่ยวกับการเดินทาง การคมนาคมการเดินทางทั้งหมด เจ้าของทัวร์ เจ้าของเอ่อสายการบินก็จะพลอยฟ้าพลอยฝนมียอดเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ นี่คือลักษณะงานสังเกตนะ มันจะไปอิงกับต่างประเทศซะส่วนใหญ่ คนทำงานที่ทำงานกับต่างประเทศดี ถ้าคุณค้าขายกับต่างชาติในจังหวะเนี้ยก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะว่ามันมีหลายอาชีพที่โดดเด่น แต่ผู้ทำนายหยิบยกมาในบางอาชีพที่ปรากฏในบางลักษณะอาชีพเป็นลักษณะที่ปรากฏแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะขึ้นของคุณนะคะ อะไรที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศ ต่างประเทศนะ แหมเสียงเพี้ยนนะ นักข่าวอ่านข่าวต่างประเทศดีไปหมดเลยนะคะ เป็นล่ามเป็นอะไรไปจัดค่ะ ใครเก่งภาษาอะไรไปจัด พาตัวเองมาให้คนได้รู้ได้เห็นความเก่งของคุณด้วยนะคะ เก่งให้จริงแล้วจะได้โชว์ได้นะ ทีนี้เรามาภาพรวมในเรื่องของการเงินนะคะ แต่แหม งานหนักงานรุ่งนะคะ งานเคลียร์ปัญหาสะสางได้หมดเก่งจริงๆเลยนะพ่อคุณนะคะ แต่เงินอาจจะหนักสักหน่อยนะคะ เป็นจังหวะเดือนที่ต้องมีการบริหารงบประมาณต่างๆให้ดีที่สุดในภาพรวมๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีเงินเข้าออกผ่านมืออยู่เสมอผ่านโมบายแบงกิ้งอยู่เสมอนะ ถือว่ามีรายได้ที่ราบรื่น แต่ปัญหามันมีอยู่ตรงไหน ตรงค่าใช้จ่ายซึ่งยากที่จะคาดเดา มีจุดที่รั่วไหลของการเงินเกิดขึ้น เบี้ยใบ้รายทางเสียนู่นเสียนี่เสียนิดเสียหน่อย ไม่แพงหรอก ยี่สิบ สามสิบ แต่วันหนึ่งหมดหลายร้อยนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ การเสียแบบกระจุกกระจิกนะคะ กรณีที่คุณทำมาค้าขายอาจจะเป็นเดือนที่ต้องหมุนเงินหน่อยนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ดวงของคุณน่ะจะหยิบยืมนะ เกิดหรือสร้างภาระใหม่เกิดขึ้นได้นะคะ มีการจำนำจำนองเล็กๆน้อยๆ เอ่อ เอาไปตึงเล็กๆน้อยๆนะคะ มีการผัดผ่อนสินค้านะคะ ค้างชำระหรือมีการซื้อสินค้าเกิดขึ้นในเดือนนี้ซื้อใหม่ๆแต่ใช้เน้นการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นหลักเนาะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถจะรันชีวิตไปได้ ดังนั้นคุณก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการผ่อนของหรือไปจำนองจำนำอะไรเล็กๆน้อยๆ ยังไม่ถึงขั้นใหญ่โตค่ะ ก็คือเป็นช่วงให้บทบาทชีวิตผ่านช่วงนี้ หลังจากเนี้ยพอสิ้นพอหมดกุมภาก็จะดีขึ้นอย่างมากๆนะคะ โชคลาภอย่าเพิ่งถามถึงค่ะ มาจากการทำงานล้วนๆนะคะ เป็นโชคดีด้านการทำงานนะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมของความรักกันบ้างนะคะ ความรักคนโสดนะคะ จะเป็นช่วงที่จิตใจคนโสดแหมเหงาจังเลย ขยันนอนดึกนอนดึกก็ยังเหงานะ เออนอนไม่หลับก็เหงานะคะ จิตใจอ่อนไหวมีความโรแมนติกขั้นเทพขั้นสูงนะคะ ยิ่งถ้าใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้นะ แหม จะยิ่งอยากจะมีแฟนจังเลย อยากจะบริหารเสน่ห์นะ มันเหงาซะเหลือเกินนะคะ ดวงของคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ มาทำความรู้จักในช่วงนี้ ทำให้คุณตกอยู่ในห้วงรักเหวลึกได้เลยนะ ในช่วงของเดือนนี้ อาจจะเพราะว่าเป็นเดือนแห่งความรักหรือเปล่า คุณก็เลยขี้เหงาเป็นพิเศษ ถ้าคุณสายแบบว่าเหงามากๆนะคะ แต่การที่จะมีใครสักคนก้าวเข้ามาในดวงคนโสดต้องดูดีๆ มักจะเจอคนที่เจ้าชู้นะคะ แต่ก็มีเกณฑ์นะคะ ความรักที่จะมีรักเก่ากลับมา แต่ถามว่าถาวรไหม ก็ยังไม่น่าจะถาวร อาจจะทำให้แค่เป็นกำลังใจให้ แต่คุณน่าจะไม่ต้องการรักเก่านะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมความรักแบบคู่ครองกันบ้างนะคะ อื้อหือ เป็นโอกาสของการคนที่เป็นคู่รักนะ จะมีเกณฑ์ที่ ค้นหาในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวมาระยะหนึ่งแล้ว ทีนี้จะเป็นโอกาสของการสมรสสมรักนะคะ สำหรับคนที่คบหาดูใจกันมานานจะไปไกลนะ ได้ถึงขั้นสมรสแล้วก็มั่นหมายหาฤกษ์ยามกันเลยนะคะ ได้พากันเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีความเข้าอกเข้าใจถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่ครองนะ งอนกันแฟนอยู่หรือเปล่า เออ ถ้างอนอยู่นะคะ มีปัญหากันอยู่ก็จะกลับมาคืนดีกันได้ สิ่งที่ควรระวังมากที่สุดนะคะ คือ คนใดก็ตามนะ กระซิบกระซิบที่อยู่ราศีกรกฎ ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วคุณเป็นพวกที่มีความสัมพันธ์ซ้อน หรือว่ามีความรักซึ่งไม่เปิดเผยนะ แหม จะคิดถึงกันมากจะเหงาแต่มันผิดที่ผิดทาง และมันจะส่งผลให้คุณไม่เป็นกระจิกกระใจทำงานถึงขั้นหนีงานหรือโกหกคนในที่บ้านเพื่อไปพบนะ และบอกเอาไว้ได้เลยว่า ความลับแตก ความลับแตกเดือนนี้แหละ อ่ะ ต้องก็บอกเอาไว้นะ ไม่รู้นะ เออ ไม่รู้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ สำหรับความเป็นคู่ครองนะ มีหลายเรื่องถ้าในแง่ของความรู้สึกที่เปราะบาง สำหรับคนที่มีความประพฤติที่ไม่น่ารักนะคะ เออ อ่อนไหวความซับซ้อนในตัวเองหรือการอยู่ในโลกส่วนตัวที่คนอื่นเข้าไม่ถึง ทำให้บางครั้งเนี่ยปัญหาบางอย่างหรือมันอาจจะถูกเก็บเอาไว้แล้วไม่ได้ แฟนเราสามีเราอาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรไม่สบายใจ หรือสงสัยอะไรถามกันตรงๆนะคะ แล้วถ้าไม่มั่นใจในคำตอบทีนี้ก็ถึงเวลาจับพิรุธกันแล้วนะคะ ดังนั้น คนโสดนะคะ ระวังคนเข้าหาดูดีๆ ว่าเป็นผู้เจ้าชู้หรือเปล่า คนที่เป็นคู่รักมักจะได้รับข่าวดี คนที่เป็นคู่ครอง ถ้ารักกันดีอยู่แล้วโกรธกันอยู่จะมีเกณฑ์ปรับความเข้าใจได้ แต่ถ้าเป็นพวกที่กำลังเผลอจิตเผลอใจ นิสัยไม่ดี มันเขาเรียกว่าความลับไม่มีในโลกโป๊แตกเดือนนี้จ้า อ่ะ นี่คือภาพรวมนะคะ เรามาดูในสิ่งที่เรียกว่าสุขภาพกันหน่อย ต้องระวังอะไรบ้าง ชาวราศีกรกฎถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอาการนอนไม่หลับ เอ่อ อาการที่เราเครียดมากๆ ปวดหัว ปวด เอ่อ เขาเรียกปวดหว่างคิ้ว ปวดขมับ เพราะความเครียดนะ แล้วก็ระบบการหายใจที่เหมือนกับว่าอื้ออึง จมูกอื้ออึง หายใจไม่โล่งอะนะคะ เหมือนคนที่เหมือนเป็นหวัดตลอดเวลา แต่คุณไม่ได้เป็นหวัด เขาเรียกโพรงจมูกบวมหรือไซนัส เออ ไซนัส ระมัดระวังไซนัสเอากำเริบนะคะ ถ้าใครที่เคยเป็นอยู่นะคะ ต้องระมัดระวังช่วงนี้มากๆค่ะ ส่วนตัวเลข ตัวเลขที่อาจจะพบเห็นบ่อยๆ เจอบ่อยๆ หันไปก็เจอ ตัวเลขที่ผูกสัมพันธ์คุณในเดือนนี้นะคะ มีตัวเลขเจ็ดนะคะ มีตัวเลขหนึ่ง แล้วก็มีตัวเลขหกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอเลขพวกนี้อยู่ปรากฏอะไรในตัวของคุณบ้าง สังเกตหันไปก็เจอ ขับรถอยู่ก็จะเจอตัวเลขเหล่านี้วนเวียนอยู่แบบนี้ด้วย เอ้า แล้วมันจะให้โชคไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่การันตีนะคะ อ่ะ ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องราวดวงรายเดือนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักมีความรักมีความสุข ใจดีแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ